จากเรื่องแรงแม่เหล็กบนตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้า เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานสำหรับการวิเคราะห์ก่อน ข้อหนึ่งเขาบอกว่า ถ้ากระแสไหลไปในทางเดียวกัน แรงที่เกิดขึ้นจะทำให้สายไฟหรือเส้นลวดตัวนำของเราดูดเข้าหากัน สองก็คือถ้ากระแสไหลในทิศสวนทางกัน แรงที่เกิดขึ้นจะทำให้เส้นลวดผลักกัน ตามรูปนี้ครับ ถ้ากระแสไหลไปทิศทางเดียวกันจะทำให้เกิดแรง F กับ F dash ตัวนี้ดูดเข้าหากัน ซึ่งขนาดทั้งสองจะมีค่าเท่ากัน ถ้ากระแสเท่ากันนะครับ เช่นเดียวกันถ้ากระแสไหลไปทางเดียวกัน จะทำให้แรงเกิดการผลักกัน เอ้ย เกิดการดูดกันทำให้เกิดแรงเกิดขึ้น ซึ่งแรงมีค่าเท่ากัน ชนิดที่สามก็คือถ้ากระแสไหลในทางสวนทางกันอย่างนี้ จะเกิดแรงผลักกัน อันนี้เช่นเดียวกันจะเกิดแรงผลักกัน แต่ยังไงแรง F กับแรง F dash ของเราจะมีค่าเท่ากันเมื่อกระแสไหลเท่ากันนะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องกฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็กตัวนี้ เกาส์ได้บอกว่าฟลักซ์แม่เหล็กสุทธิที่ผ่านผิวปิดผิวหนึ่งย่อมเป็นศูนย์ จะเขียนได้ทางสมการทางคณิตศาสตร์จะได้เป็น integrate b dot da จะเท่ากับศูนย์ ซึ่งสมการนี้หมายความว่า ถ้าดูจากรูปก็คือ แม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้นะครับ แม่เหล็กถาวรของเรา ถ้าทำการหักแม่เหล็กถาวรเกิดขึ้น จะพบว่าจะเกิดเส้นแรงแม่เหล็กกระทำต่อกันจากบวกไปลบหรือเหนือไปใต้ แล้วเมื่อทำการแยกกัน จะพบว่าแม่เหล็กตัวนี้จะทำการสร้างสนามแม่เหล็ก เกิดเป็นขั้วเหนือกับขั้วใต้อันใหม่เกิดขึ้น และแม่เหล็กตัวนี้ก็สร้างสนามแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วใต้อันใหม่เกิดขึ้น ดังนั้นสมการตัวนี้จึงเป็นสมการที่บอกว่า สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นตัวนี้ แม่เหล็กถาวรของเราจะไม่มีทางที่จะเป็นศูนย์แน่นอน ก็คือแม่เหล็กถาวรของเราไม่มีทางที่เป็นแม่เหล็กขั้วเดียวเด็ดขาด ครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้านั้น จากแนวคิดของไมเคิลฟาราเดย์นะครับ เขาได้บอกว่า กระแสไฟฟ้านั้นทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ดังนั้นเขาจึงคิดว่าถ้างั้นสนามแม่เหล็ก ก็น่าจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงทำการทดลองโดยการเอาแม่เหล็กถาวรนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็เอาเป็นเส้นลวดตัวนำตัวหนึ่งที่ต่อกับแอมมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ เขาได้ทำการวางแม่เหล็กถาวรไว้ใกล้ๆกับเส้นลวดตัวนำ การทดลองนี้เขาได้ทำซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมา แต่เขายังพบว่ามันไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่เขาตั้งไว้ก็คือ การที่เราวางแม่เหล็กถาวรไว้ใกล้ๆกับเส้นลวดตัวนำไม่ได้ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงถอดใจจนสุดท้ายเขาทำการ ที่จะเก็บแม่เหล็กถาวรตัวนี้ โดยเมื่อเขาทำการเคลื่อนแม่เหล็กถาวรนี้ ออกจากลวดตัวนำจะพบว่า เข็มได้เกิดการกระดิกเกิดขึ้น เขาจึง เกิดความสงสัยว่า เพราะเหตุใดเขาจึงทำการทดลองซ้ำไปซ้ำมา จึงได้เป็นบทสรุปที่ว่า การที่เราจะสร้างกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นในเส้นลวดตัวนำตัวหนึ่ง เราจะต้องทำการ เปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็ก จึงจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น ซึ่งกระแสไฟฟ้าตัวนี้นะครับ จะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเกิดขึ้น ซึ่งเรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ และกระแสไฟฟ้าตัวนี้เองก็ถูกเรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ นะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ ฟาราเดย์จึงได้ทำการตั้งกฎขึ้นมาว่า แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำในวงจรหนึ่ง จะมีค่าเป็นสัดส่วนครับ กับอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านวงจรนั้น ซึ่งจะได้สมการออกมาก็คือ E นะครับ หรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะเท่ากับ ลบ d phi by dt ซึ่งตัวนี้ก็คือฟลักซ์แม่เหล็กนั่นเอง และ t ก็คือเวลา ดังนั้น สมการของฟาราเดย์ในรูปแบบทั่วไปจะได้ออกมาเป็น แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะเท่ากับ integrate E dl หรือจะเท่ากับลบ d phi by dt ซึ่งสมการนี้ เป็นตัวที่บ่งบอกว่า หากแรงเคลื่อนแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็ก ตามเวลา จึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเกิดขึ้นนะครับ จากเรื่องที่แล้วเราก็ได้เรียนเรื่องของกฎของฟาราเดย์ไปแล้วนะครับ ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องของกฎของเลนบ้าง กฎของเลนได้กล่าวไว้ว่า กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำในขดลวดนั้น จะเป็นไปในทางทิศทาง ที่ต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็ก หมายความว่ายังไง ถ้าเราพิจารณารูปแรก ถ้าเรามีขั้วแม่เหล็กถาวรตัวหนึ่งนะ ปกติแล้วขั้วแม่เหล็กถาวรตัวนี้ จะสร้างสนามแม่เหล็กรอบๆตัวมันก็คือสร้างจากขั้ว N ไปยังขั้ว S ก็คือเหนือไปใต้ ดังนั้น หากเราพิจารณา จะพบว่า ในตอนแรก ขั้วแม่เหล็กถาวรตัวนี้จะสร้างสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นก็คือ สนามแม่เหล็ก บี ไอ ไปที่ทางซ้าย เมื่อเราทำการ เคลื่อนตัวสนามแม่เหล็กถาวรตัวนี้เข้าใกล้กับขดลวดของเรามากขึ้น จะพบว่า สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้น จะมีความแรงของแม่เหล็กเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการที่เราจะหา ทิศทางของกระแสนั้น กฎของเลนซ์ได้กล่าวไว้ว่า ทิศทางของกระแส จะเป็นไปในทิศทางที่ต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็ก จากตอนแรกที่เราบอกว่าฟลักซ์แม่เหล็กเริ่มต้นกับฟลักซ์แม่เหล็กสุดท้าย จะเท่ากับเท่านี้ดังนั้น ฟลักซ์แม่เหล็กสุทธิจะเท่ากับ ฟลักซ์แม่เหล็กสุดท้ายลบฟลักซ์แม่เหล็กตอนเริ่มต้น ซึ่งจะพบว่าจะมีค่า ก็คือมีทิศทางไปทางนี้นั่นเอง ดังนั้น ในการที่เราจะหากระแสไฟฟ้า เราจะกำหนดให้นิ้วโป้งตัวนี้ก็คือเป็นทิศทางของ แม่เหล็กไฟฟ้าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีทิศทางต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กที่เกิดขึ้น แล้วนิ้วทั้งสี่นั้นจะเป็นทิศของกระแสไฟฟ้าที่ไหล ดังนั้นถ้า การเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กของเราตรงนี้ มีทิศทางไปทางซ้าย ดังนั้นสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะต้องมีทิศทางไปทางขวา และกระแสไฟฟ้าก็จะเกิดขึ้นในทิศทาง วนอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันจาก รูปต่อไปจะเป็นกรณีที่ เรานำขั้วแม่เหล็กถาวรตัวนี้ ออกจากขดลวดตัวนำของเรา ซึ่งถ้าเราพิจารณาตอนแรกจะพบว่า สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นตอนแรกจะมีทิศทางไปทางนี้ ต่อมาเราทำการ เลื่อนขั้วแม่เหล็กถาวร ขับออกไปให้ห่างจากขดลวดถาวรจะพบว่า สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะมีทิศทางที่น้อยลง ดังนั้น สนามแม่เหล็กสุทธิจะเท่ากับ สนามแม่เหล็กตอนหลังลบสนามแม่เหล็กตอนแรก ซึ่งจะพบว่า จะมีค่าติดลบก็คือจะมีทิศทาง สวนทางกับ บี ไอ กับ บี เอฟ ก็คือมีทิศทางไปทางนี้นั่นเอง ดังนั้นนิ้วโป้งของเราก็คือทิศทางของ สนามแม่เหล็ก ที่ต้านการเปลี่ยนแปลง จึงมีทิศทางไปทางนี้กระแสไฟฟ้าจึงจะไหล ไปทิศทางตามนี้ ตามกฎของเลนซ์นั่นเอง เช่นเดียวกันรูปถัดมา กรณีนี้จะเป็นกรณีที่ เรานำขั้วใต้ของแม่เหล็กถาวรของเรา เคลื่อนเข้าใกล้กับขดลวดตัวนำ หากพิจารณาจะพบว่า ในตอนแรกนั้น สนามแม่เหล็ก ในตอนแรกจะมีทิศทางไปทางนี้ จากนั้น เมื่อเราเคลื่อนเข้าใกล้ กับขดลวดตัวนำมากยิ่งขึ้น จะพบว่า สนามแม่เหล็กจะมีค่าเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังคงมีทิศทางไปทางนี้ ดังนั้น สนามแม่เหล็กสุทธิ จะมีทิศทางเท่ากับ สนามแม่เหล็กตอนหลังลบสนามแม่เหล็กตอนแรกตอนแรก จึงมีทิศทางไปทางขวามือของเรา ดังนั้น ค่า B ของเรา จึงไปทางซ้ายมือซึ่งสวนทางกันตามกฎของเลนซ์กระแสไฟฟ้าของเราจึงมีทิศทางไปทางนี้นั่นเอง เช่นเดียวกันกรณีสุดท้ายจะเป็นกรณีที่ขั้วใต้ ออก หากเราพิจารณาสนามแม่เหล็ก ในตอนแรกจะพบว่า สนามแม่เหล็กในตอนแรกนี้จะมีทิศทางไปทางขวามือ จากนั้น เมื่อเราทำการเคลื่อนตัวแม่เหล็กถาวรของเรา ออกให้ห่างจากขดลวดตัวนำ จะทำให้สนามแม่เหล็ก มีทิศทาง ไปทางเดียวกันแต่ มีความแรงของสนามแม่เหล็กลดลง เพราะฉะนั้น สนามแม่เหล็กสุดท้าย จึงมีค่า เท่ากับสนามแม่เหล็กตอนหลัง ลบสนามแม่เหล็กตอนแรกเหมือนเดิม แต่ที่นี้ เมื่อลบกันแล้วจะพบว่า มีทิศทางติดลบ ซึ่งหมายความว่ามีทิศทางสวนกับทิศทางสนามแม่เหล็กตอนหลัง แสดงว่า สนามแม่เหล็กสุทธิจะมีทิศทางไปทางนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น สนามแม่เหล็ก ตามกฎของเลนซ์ก็คือจะมีทิศทางไปทางขวามือกระแสไฟฟ้าจึงมีทิศทางการเคลื่อนที่ ตามกฎของเลนตามกฎของเลนซ์ดังในรูปนะครับ ครับต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเชิงเคลื่อนที่ หรือ Motional Electromotive Force จาก บทก่อนก็คือเราได้เรียนรู้ว่า ถ้ากรณีที่ ประจุของเรามีการเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็ก ก็จะทำให้เกิด แรงทางประจุหรือแรงทางแม่เหล็กเกิดขึ้น เช่นเดียวกัน เราได้สอนไปว่า ถ้า ขดลวดตัวหนึ่ง มีกระแสไหลผ่านมันจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นรอบๆตัวมัน และในเรื่องนี้เองเราจะพิจารณาถึงว่า ถ้าเรา นำขดลวดตัวนำ เส้นหนึ่ง ตัดผ่านสนามแม่เหล็ก จะทำให้เกิดแรงเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็มีสูตรการคำนวณอย่างไรนะครับ ซึ่ง การตัดผ่านนี้จะทำให้เกิด แรงเกิดขึ้นและทำให้เกิด แรงเคลื่อนไฟฟ้าเชิงเคลื่อนที่เกิดขึ้น ซึ่งการคำนวณนี้จะเป็นไปตามสมการนี้ก็คือ E จะเท่ากับ V cross B dot กับ L กรณีนี้ครับจะเป็นกรณีของลวดตัวนำที่เป็นเส้นตรง แต่ถ้ากรณีที่ลวดตัวนำไม่เป็นเส้นตรง เราจะทำการหาแรงเคลื่อนไฟฟ้า โดยการพิจารณาเป็น ดี แอล เล็กๆ ถ้าหากเราลองมาดูสมการของเรา เราลองมาทำการพิสูจน์สมการของเรานะครับ จาก F เท่ากับ คิว วี cross B นี่คือแรงแรงทางแม่เหล็กที่เกิดขึ้น และจากงานจะเท่ากับ F L ดังนั้นนะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะเท่ากับงานหารด้วยประจุไฟฟ้า ก็คือ F L หารด้วย Q นั่นเอง ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ Q คูณ V cross B หารด้วย Q แล้วก็ dot กับ L Q ตัดกันจะได้เท่ากับ V cross B dot กับ L นั่นเองนะครับ ครับ จากการเรียนเรื่องของแรงทางไฟฟ้าที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้น เราจะลองมาดูโจทย์กันนะครับ จากโจทย์บอกว่าถ้าขดลวดสี่เหลี่ยมดังรูปกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว v ถ้าสนามแม่เหล็กที่ตัดผ่านพื้นที่หน้าตัดของขดลวดในขอบเขตของเส้นประในรูปมีขนาด b สม่ำเสมอ ในทางพุ่งเข้าสู่กระดาษ และแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากับเท่าใด จากรูปนะครับ ถ้าเราทำการลองพิจารณาจะพบว่า จากสมการของเราก็คือ E จะเท่ากับ V cross B dot กับ L ถ้าหากเรากำหนดให้ตัวนี้เป็นเส้นลวดตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นเส้นลวดตัวที่สอง ตัวนี้เป็นเส้นลวดตัวที่สาม จะพบว่า เส้นลวดตัวที่หนึ่งนั้น เมื่อทำการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาแล้ว อย่างนี้จะพบว่า ค่าของ V cross L ค่าของ V cross B dot กับ L จะมีค่าที่ตั้งฉากกัน ดังนั้น E ที่เกิดจากเส้นลวดเส้นที่หนึ่งจะมีค่าเป็นศูนย์ เช่นเดียวกันเมื่อเราพิจารณาเส้นลวดเส้นที่สามจะพบว่า ถ้าเราเคลื่อนที่ออกไประยะทาง L จะเกิดขึ้น แล้ว V cross B จะตั้งฉากกับระยะทาง L ดังนั้น E เส้นเลือด E ของเส้นที่สามก็จะมีค่าเป็นศูนย์เช่นกัน ถัดมาถ้าเราทำการพิจารณาเส้นลวดเส้นที่สองจะพบว่าหากเราเคลื่อนที่ไปแล้ว ระยะทาง L หรือเวกเตอร์ของ L จะมีทิศทางไปทางนี้ จะพบว่าไม่ได้มีทิศทางในการตั้งฉากกับ V cross B ของเรา ดังนั้นเราจึงสามารถคำนวณได้ ดังนั้น จากแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะเท่ากับ V cross B dot กับ L ซึ่ง V cross B มีค่าเท่ากับ F V F B sin theta อันนั้น F V ก็คือความเร็วของเราจะมีค่าเท่ากับ V ตามที่โจทย์กำหนดมา B ก็คือสนามแม่เหล็กก็คือมีค่าเท่ากับ B ส่วน sin theta ก็คือมุมระหว่าง V กับ B ก็คือมุม เก้าสิบ องศา ซึ่ง sin เก้าสิบ องศามีค่าเป็นหนึ่ง dot กับ L ดังนั้นเราจะได้เป็น V B dot กับ L ดังนั้น เราเปลี่ยนจากเวกเตอร์ให้กลายเป็นสเกลาร์ก็คือขนาดของ V B ขนาดของ L cos theta ซึ่งเซตาก็คือมุมระหว่าง V B แล้วก็ L ก็คือมุมศูนย์องศา ก็คือหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเราจะได้คำตอบมาก็คือ E จะเท่ากับ V B แล้วก็คูณกับ L ในทางของสองนั่นเอง นี่คือคำตอบครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเหนี่ยวนำหรือ inductance ของเรา ความเหนี่ยวนำนี้จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือ ความเหนี่ยวนำตัวเองหรือ self inductance ความเหนี่ยวนำตัวเองก็คือ ความเหนี่ยวนำที่เป็นอัตราส่วนระหว่างฟลักซ์แม่เหล็กทั้งหมดที่ผ่านขดลวด กับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านขดลวดนั้น หมายความว่าไง หมายความว่า ถ้าเรามีฟลักซ์แม่เหล็ก หรือสนามแม่เหล็ก ตัดผ่านกับ พื้นที่ของเราก็คือขดลวดของเรานั่นเอง จะพบว่า จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำฟลักซ์แม่เหล็ก เกิดเป็น ฟลักซ์คล้องมันเกิดขึ้น การที่ทำให้เกิดฟลักซ์คล้องอย่างนี้ เขาจึงเรียกว่า เป็นการเหนี่ยวนำตัวเองนั่นเอง ซึ่งการเหนี่ยวนำนี้ สามารถหาได้จากสมการ L เท่ากับ lambda ส่วน I ซึ่ง lambda ก็คือ flux linkage ก็คือฟลักซ์ที่คล้องตัวมันเองนั่นเอง ส่วน I ก็คือกระแสไฟฟ้า ที่เกิดขึ้นใน ขดลวดนี้ ซึ่ง flux linkage ก็เท่ากับจำนวนฟลักซ์จำนวนขดลวด คูณกับ ฟลักซ์ไฟฟ้าหรือฟลักซ์แม่เหล็กฟลักซ์แม่เหล็กของเรานั่นเอง หารด้วยกระแส I สำหรับเทคนิคในการหา L นะครับ ขั้นแรกคือเราจะต้องทำการ กำหนดกระแส I ว่ามีว่ามีทางไหน ว่าไหลไปทางไหน จากนั้นก็ทำการหาค่าสนามแม่เหล็ก เมื่อทำการหาค่าสนามแม่เหล็กแล้ว ก็ทำการหาค่า flux linkage ของเราที่เกิดขึ้น จากนั้นก็สูตร L เท่ากับ flux ส่วน I นั่นเอง ก็จะได้คำตอบของ ความความเหนี่ยวนำตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับ ความเหนี่ยวนำแบบที่สองก็คือความเหนี่ยวนำร่วม ความเหนี่ยวนำร่วมคืออะไร ถ้าดูจากรูปอธิบายได้ว่า ถ้าเรามี ขดลวดตัวหนึ่ง เป็นขดลวด พันกันอยู่ n รอบ n หนึ่งรอบนั่นเอง แล้วเรามีกระแส I กำหนดให้เป็นกระแส ไอ หนึ่งไหลผ่าน ขดลวดตัวนี้ จากนั้นเราทำการเอาขดลวดอีกตัวหนึ่ง ทำการพันจำนวน n รอบเหมือนกัน เคลื่อนที่เข้าใกล้กับขดลวดตัวนี้ จะพบว่า จะมีการเหนี่ยวนำซึ่งกันและกัน ทำให้ กระแสแอมมิเตอร์ตัวนี้เกิดการกระดิกหรือมีกระแสไหลในวงจรนั่นเอง ซึ่งถ้าเราคำนวณแล้วจากสมการของเราก็คือ M จะเท่ากับ flux linkage ก็คือ flux ส่วน I จะเท่ากับ N คูณกับ flux หาร I ดังนั้น M สอง หนึ่ง หมายความว่า ความเหนี่ยวนำตัวที่สองที่เกิดจากตัวที่หนึ่งนั่นเอง จะเท่ากับ จำนวนฟลักซ์ของตัวที่สอง คูณกับ จำนวนขดลวดของมันหารด้วยกระแส ซึ่งกระแสที่เกิดขึ้นก็คือกระแสจาก ไอ หนึ่ง จากการที่มันเหนี่ยวนำกันนั่นเอง ดังนั้น การหาแรงเคลื่อนไฟฟ้า จาก E เท่ากับลบ N d phi by dt เราทำการแทนค่า ทางด้านบนจะได้เป็นลบ n ก็คือ ถ้าเราหาแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดขึ้นของตัวที่สอง ก็คือจำนวนขดขดลวดของตัวที่สอง คูณกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็ก ก็คือเราจะทำการ diff ตัวนี้นั่นเอง เอาตัวนี้ไปแทนค่า จะได้สมการสุดท้ายออกมาเป็น E จะเท่ากับ เอ็ม สองหนึ่ง คูณกับ di by dt นั่นเองครับ